โคกหนองนาโมเดล ศาสตร์พระราชาในการพัฒนาที่ดินทำกิน ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทย มาตั้งแต่พุทธศักราช 2517 ก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2540 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ไข เพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงชีพอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกอยู่ตลอดเวลา
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
โคกหนองนาโมเดล โดยการทำเกษตรในพื้นที่ขนาดจำกัด เป็นการเก็บน้ำไว้ทั้งบนดิน ด้วยหนอง คลองไส้ไก่ และคันนา ใต้ดินด้วยการปลูกป่า3อย่าง ประโยชน์4อย่าง สำหรับแนวทางการดำเนินชีวิตเพื่อให้รอดพ้น และสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยยึดหลักสายกลางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ประกอบด้วย 3 ห่วง คือ หลักความพอประมาณ หลักความมีเหตุผล และหลักการสร้างภูมิคุ้มกัน 2 เงื่อนไข คือ ความรู้และคุณธรรม ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ศาสตร์พระราชา เกษตรทฤษฎีใหม่ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มีเนื้อที่ประมาณ 4 ไร่ อยู่ในพื้นที่ตำบลวัดประดู่ อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน โดยสร้างแหล่งน้ำ 30% ทำนาปลูกข้าว 30% ทำโคก 30% สร้างที่อยู่อาศัย 10% โดยการบริหารจัดการพื้นที่โคกหนองนาโมเดล ดังนี้ พื้นที่โคกได้สร้างบ้านที่อยู่อาศัย และปลูกป่า3อย่าง ประโยชน์4อย่าง ไม้5ระดับประกอบด้วย ระดับที่1 ไม้หัวใต้ดิน ได้แก่ ขิง ข่า ขมิ้นขาว กระชาย ระดับที่2 ไม้เรียดิน ได้แก่ ตะไคร้ สับปะรด ฟักทอง ตำลึง ระดับที่ 3 ไม้ชั้นเตี้ย ได้แก่ ฝรั่ง มะนาว มะกรูด เล็บครุฑ ผักชยา ชะอม ต้นดอกแค ระดับที่ 4 ไม้ชั้นกลาง ได้แก่ สตอ มะม่วงหิมพานต์ มะม่วงแก้วขมิ้น กล้วย สะเดามัน ระดับที่ 5 ไม้ระดับสูง ได้แก่ ยางนา กะพี้เขาควาย กระถินเทพา พื้นที่คลองไส้ไก่ ดำเนินการโดยการสร้างฝายชะลอน้ำ และหลุมขนมครก เพื่อกักเก็บน้ำมิให้น้ำในคลองไส้ไก่แห้งขอด พื้นที่หนองและคันหนอง ดำเนินการขุดหนองน้ำ3ระดับ ความลึก 5 เมตร โดยได้ปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรลดา ปลาทับทิม ปลาหมอชุมพร ปลาดุก และได้สร้างแซนด์วิชเป็นอาหารปลาแบบธรรมชาติไว้ บริเวณพื้นที่รอบหนอง ปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันดินพังทลาย โดยใช้พันธุ์สงขลา3 คันหนอง ปลูกเงาะโรงเรียน มะม่วงเบา สตอ โดยปลูกกล้วยรอบคันหนอง เพื่อใช้เป็นไม้พี่เลี้ยง ให้ร่มบังแดดให้กับเงาะโรงเรียน มะม่วงเบา สตอ พื้นที่นา ปลูกข้าวพันธุ์สังหยด ซึ่งได้รับพันธุ์ข้าวมาจากจังหวัดพัทลุง และได้ปล่อยพันธุ์ปลาดุกเพื่อกินแพลงก์ตอนและแมลง และคันนาได้ปลูกตะไคร้ ข่า ชะอม ขมิ้น เรียกว่า หัวคันนาทองคำ พื้นที่ผลไม้ผสมผสาน ได้ปลูกฝรั่งกิมจู ส้มโอทับทิมสยาม ขนุนแดงสุริยา กระท้อนปุยฝ้าย มังคุด ทุเรียนน้ำ มะพร้าวน้ำหอม พื้นที่เลี้ยงสัตว์ ได้แก่ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงสุกร เลี้ยงเป็ดไข่ เลี้ยงไก่แดงสุราษฎร์ พื้นที่ผักสวนครัว ได้แก่ผักสวนครัวสำหรับกินใบพืชประจำถิ่น ต้นมันปู ต้นมะม่วงหิมพานต์ ต้นเม็ดชุน ต้นมะตูมแขก และต้นทำมัง ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ภายในหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กำลังพลภายในหน่วย รวมทั้งประชาชนทั่วไป ที่ต้องการดำเนินชีวิตโดยพึ่งพาตนเอง และมีความมั่นคง อิสระจากอิทธิพลความวุ่นวายในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยภัยพิบัติ และสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมลง อันจะนำมาซึ่งความสุขที่จะต้องเริ่มที่ตัวของเราก่อน แล้วจึงจะขยายออกไปสู่สังคมรอบข้างต่อไป
ยุคโควิ เศรษฐกิจไม่พอกิน จึงพลิกพื้นดิน สร้างทรัพย์สินเงินทอง ขุดโคกหนองนา เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาในหนอง ปลูกไม้ขุดคลอง ยกร่องโยกย้ายซ้ายขวา เหตุงานอยู่บ้าน สืบสานศาสตร์พระราชา ทำไรไถนาขุดนาเป็นหนองขุดคลองเป็นโคก กักน้ำไว้ใส่มีคลองใส่ไก่หลุมขนมครก เล่นกีตาร์เพลงโฟก สุขกายสำบายอุรา มามาพวกเรามาลงมือทำ นำใช้ภูมิปัญญาพื้นบ้าน บริหารจัดการ เกษตรผสมผสานสร้างผลงาน ผ่านโคกหนองนา โคกหนองนา มีโคกหนองนา ทำนาข้างหนอง ขุดคลองทำนา สร้างเพิ่มมูลค่า จากโคกหนองนา